เป็นเอยู่ในนี้ในดินเจ้าของนี่เนาะเจ้าของนี่เจ็บขายด้วยป่วยกระโยนี้เป็นในไรร่างกายตอนนี้บ่อห้อนบ่อเมื่อยบ่นเลยนะเหนื่อยบ่อได้เมื่อยคอจับมือนะมือนี่ครับยังลุกออกแห็งมาไรก็ตอนนี้จ้องเขาลุกได้เจ้ากระยาไปพื้นมันหลายเพราะว่ามันพื้นมันหลายเจ้ากระยองหลแล้วถ้าไปพื้นไป มันก็จะทำให้เจ้าเจ็บปวดแบบมันทรมานมันล้มมือนันล้มโอ้ทางบ่าววดสบายดีเ่กนี่ก็ได้บ่วัดกำมานะพี่เาะี่เด้บัดกลังมาพี่น้องเลยป่าเธอบ่าวัดชื่อยังมาผากนะสบายดีผ่นบ่าววัดกระเป๋าลาวพี่น้องเลยมาี่เื้อลำเย็นนอ้ซส้อสาัย แล้วท่านซื้อมาให้ท่านหมอป้นี่พัดซีย่งเป็นอยู่นนนี่อยู่นันนี่นดินเจ้าของนี่เนาะเจ้าของนี่อ๋อเจ็บไข้ติดป่วยกแบบนี้เป็นในอไรร่างกายตอนนี้บ่บ่ห้อนบ่เมื่อยบ่นี่เหนื่อเนาะเหนื่อยบ่ได้เมื่อยก็อจากบนนะ ยังลุกอกแข็งแงมาไหนเจ้านี้จองเขาลูกได้เจ้ากระยาไปผืนมันหลายเพราะว่ามันพืนมันหลายเจ้ากอยู่ลายแล้วถาไปผื้นไปมันก็จะทำให้เจ้าเจ็บปวดแบบมันทรมานมันล้มเมือนั้นลททังบ่าวบด้าสบายดีนได้บ่วบดกลังมาอดกำลังมาพี่งเลยบ่าเอบ่วบดชื่อยังมาผากนะ สบายดีผ่อนเบาวัดก็เบาลาวพี่น้องเลยมาที่ซื้อน้ำเย็นโอ้ซื้อสายไฟเอาแล้วท่านซื้อมาให้ท่านหมอพี่ทันทีแม่ว่าทางน้ำ้างเลยเอาไฟผ้ามาเลยบ่ท่านหมอจักแล้วปรจังลำพันได้ไฟผ้าเนี่ย้ย่านบ่มีเนาะแต่กล่าเฮือนไกลบ่กระบ่ไกลเฮือนเขาก็ใกล้นึงนี่ แต่ว่ามันหักกัดสิอยู่ในเนี่ยนั่นหนึ่งมันยังเป็นป่าถ้าว่ามันแปนมันกระบอกเป็นต่ย่านอันนะตอนนี้มันยังเป็นป่าเป็นดิมมันก็คิดอีกแบบนึ่งนอกคนทำบุคเคยอยู่มันก็เหมือนว้าวีอย่างไรแบบหนึ่งอ่ะนะทำก็มันก็หายย้านลงพูดเยอะย้ามมันแปลกเหมือนเลยเออได้ใจไฟกันสแล้วแต่ว่า วันข้างหน้ามันอาจสิบอแน่คือกันถ่านหมอจำเป็นแล้ววันข้างหน้ามันอาจสิมีคนมาอยู่ใกล้ถ่านหม้ออีกสามีามีจำเป็นแต่ตอนนี้อ่ะมันยังบ่มีเนาะกะเฮาเห้ก่อนเฮาก็ได้กันนันก่อนอม่ได้ถ่านหมอนี่แหละเฮาก็ะเห็นใจถ่านหมออยู่ดอกแต่ว่าไหนไหนแนละผ่นชื้อให้เฮากระดีใจเนาะถ่านหมอดีใจอ๋อถึงสีว่าน้อย กับของเฮาน้ำใจเพิ่นซื้อให้ท่านหมอหาเงินมาทั้งปีทั้งชาติท่านหมอได้บ่เป็นของตัวเองบ่ได้ได้มันบ่มีมันบ่มีนี่แหละยังเปิดไปอยูอันนี้เพิ่นซื้อให้ก็ถือว่าบุญท่านหมอยังมีเพิ่นเหตุเฮือนทางน้ำทางในให้ไผสิให้ขนาดพ่อแม่ก็ยังเพิ่นยังบ่มีให้ท่านหมอปานนี้แม่นบ่ล่ะอันนี้เพิ่นเป็นผู้ใดเพิ่นยังให้เพิ่นยังเห็นว่าบุญกุศลสร้างมากับท่านหมอแต่ชาติก่อนหรือว่า เธอมาฮอดปัจจุบันนี่ก็มีฐานหมอมีบุญวัชนาใช่แล้วแต่เลยผลในอยากให้ฐานหมอเฮ็ดให้ฐานหมอได้กับกติบทานเนาะฐานหมอเนาะการถือว่าบุญฐานหมอได้ทำนี้ก็เอาทำนี้เนาะฐานหมอเนาะบทีบทานพี่น้องคนสี่ว่าในรายการเพิ่นเนาะกระหยัดเพิ่นลูกหลานกะเพื่อให้เกิดเป็นไฟกะ คนมาเบิ่งเดินมาบานนี่กัมาบ่มา,มาจะเป็นอะไรได้แต่เหตุจะทำอะไรได้นั่นแหละจะเป็นแล้วจะได้บนดีบนห่างบนมีแล้ะบนไร่คือกันกับเสียงเรงวัชนาเอาเลยแล้วเป็นวันน,วนี้แล้วแม่เนเสียงเรืองเสียงวัชน,นาพระชิวจักวัชิตกอยู่ใส่เนะเออาะขนาดคนเฮากับบอกว่าจะไปอยู่ใส่คือเจ้าอยู่บ้านนี่ถือวันขนาดเจ้าไปอยู่บ้านอื่นกันยังมีเหมือนกันนะ จกอยู่บนไหนเดี้เพราะว่ามีบนไหนก็อยู่บนฮันเนาะอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนแต่ชาวมีลมหายใจไฟก็ะไฟก็ต้องการอยากอยู่บนชัเจริญแต่ว่ามันหายากมเงินมันหาง่ายอยู่แต่เงินเหาเป็นบ่๋มเงินมันบ่ถึงเนาะเหตุผลนี่แหละพี่น้องเไผ่เว้าอะไรกับนี้บรานทั้งไปเนาะคุมมือนี่คือจะคือว่าแผ่นเบิ่งเัางเฝ้ากับทางพฝันเนากับทางฝันเฝากับทางย่างเดียว หนมีนาทีหลับพังเออพังอย่างเดียวก็เออไปตามน้ำพันยาวเอาพันกันเสาเองแม่นอนวะน้อยกระย้าที่หมดผลเหตุในก็น้อยกับมันเป็นตะยู่เนาะมันงามอะไรเล็กๆน้อยๆมันคือลูกหลานจะมาอยู่น้ำกระมาเป็นแง่กับเวรตีรัชานั่นนี่บ่มียั้งยังกับบ่มียังก็บ่มียังทานหมอนี่คือว่าของตัวเองเนี่ยบ่มียังทุกอย่างนะเออ ชีวิตของทานหมอนี่คือว่าอับผับขึ้นห่อถูกแย่ประเด็นที่นึ่งกันคือมาสร้างถังน้ำสร้างให้ทานหมอนี่ก็ถือว่าเมื่อนี้กะแล้วว่าท่านหมอถังน้ำสร้างอว่าแล้วประเทแล้วหรือเป่แล้วแล้วนมันแ็งแน่ประมาณจังเมตรเลยความดังสามสไปเมตรเลยสามสิบไปเมตรประั้นจะก่าเขสร้างจะก่อจะสามไปเมตรนี่นะปุนสูง มันสูงมันเป็นดินลูกลังน้ำเนาะอะไรว่าฝนตกน้ำท่วมเวลาเฮ็ดหอนหอนอกไหนก็ออกแถวนี้ก็ไปจักเออเฮ็ดตีนเฮ็ดชายเฮ็ดไผ่เฉยๆจะนั้มกรบบานเฮือ,อน้านเราตึงไปเนี่อยๆวางกระตร้งน้ำนะมเส็นอันนี้ไปประมาณจองกกว่าแม็กซ์นิดหนึ่นองอ,อ,อะไรวาลงไปคนอียกน้อยหน่งก็ไปพิซซ่าเนาะมึงมึงน้อง,องเลยน้องก็ได้ไปนะว่าเออเลยน้องนั่นไปเกาะอ่างบางกับบ้านใหญ่ เต็มเบไปแล้วคนสองสามที่จะลาไปต่อไปนะมันอัจชิบแน่เนาะครับหมอไปออกมาอยู่นี่ยกันที่นี่คุมาอยู่นะแม่น่ะแล้วมีคนหนึ่งก็ต้องมีสองมีสองก็มีสามเนาะขยายออกขยายออกเลยมันบ่มีแต่เจ้าผู้ดียอดเด้อแม่แหล่นี่แหละชีวิตกทำดีใจบ่ได้ชมำเลยดีใจบุตรบุทานเนาะบุตรบุทานเขาก็ขอบใจน้ะผู้คนเบิ่งเฮานี่สูงสูงไหวคนเจ็บคนโศ่ไหวคนนี้อยู่นี้ เคยยังจะเกิดมาเล้วันน <c oughs> ้ม no, <c oughs> ีย no. ังเคยได้คุยเคยได้ปากเคยได้วาน้ำพันอยู่ยังเหมือนยังท่านหมอค่ะหลบอยู่เนาะอยากให้หายไวๆเนาะยังได้ไปเป็นถึงว่ากระเป้กะปะกะช้างมั้งพอเพียงแต่ว่าหายมันดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าโอ้ยต่กี้กระลุกมาได้นอนเสียงตะกี้วันนี้ก็ยังปากได้ยัง ลุกย่าง,งกันพาใจาบาดบ่อเนี่ยเขา,าลุกมีนะครับเพิ่มค่อยเพิ่มไปเรื่อะน้อยพอเต่ามาต้องพึกค่อยพึกค่อยอ,ออกกำลังกายออกกำลังกายส่ดๆขาเขา,ามีแต่นอนมีแต,ต่นั่งอย่างเดียวมันก็บ,บ่ได้บ่ได้มีนนมันก็สีเป็นจังเป็นจ่อเป็นจังเป็นจ่อเลยโอ้เดินฝ่ายบริย่างสิบ่ได้นั่นแหละขนาดเจ้าตกครัวตอนหน้ามันก็ยังเป็นเดือนโตกรถมันสิบรเวนปีมันเป็นอาจสิเป็นไปบ่ได้ มันก็ต้องใช้เวลาอีกเผื่อมันนั่นนั่นนะ <ừ, S 1> ท่านหมอมันต้องใช้เวลาแบบว่าเผื่อห้าสิแข็งแห้งก็คือเกา่า <ừ. S 1> สิหาปกติถึงสี่หปกติก็ขอให้มันแบบแข็งแห้งกว่าเก่าเนาะก็ถือว่าดีแล้วท่านหมอชำนี้ก<ๆ>็ถือว่าตะกี้นี่เปนลูกคุณว่าสี่เงว้นสี่หักเสี่หักหักได้บวกคิดบวกพันเนะาะบวกคิดบวกพันว่าเจ้าของส<อ>ีได้ อย่างได้บานนิ้งเขียนว่าสีบอลแล้วบอลแล้ว <c oughs> แล้ว,วแล้ว <c oughs> ยังจะไม่ใช่เสื้ออีกแล้วห้อนแหงบห่อนแล้วบนว่ามันอายาออกเลยนะเนีมันห้อนอายาอยังยานวดอะไรนวโ<อ>นดอะไรนะยาทำโนดมือนี่แหละแหมนอนมั้งทำมาแล้วกลับห่อนนั้นตั้งจับได้แน่น กินข้าวกินยังเองได้มั้เออได้โยนได้กต่เพื่อนนี่ขนจับจับตัวจำยังได้เล็กน้อยได้โยนแต่ว่ามันการยังมันเนักเลยก็บอได้แล้วก็ะเป็นธรรมดาอย่างกินข้าวเจ้าโยนข้าวเหนียวลงกินคนจากจากที่ๆผมเดินไปในกินข้าวเจ้าวันนี้ตอนนั้นเนี่ยมันยังบมดเบลืองหลายกินข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็กินกัจละเล็กละน้อยนี่แหละคำสองนี่แหละ ดีแท่านมอนในน้ำสางก็จิได้เฮือนได้เฮือนเสียเฮือนเพ่อได้่านมอนคิดว่าเห็นอะไรให้ก็เอาเอาเลยเห็นเห็นแล้วบ่าแบบเพื่อนแบบไหนบอสบอสบอสบอกบ่บ่ตีบ่สานเห็นอะไรเห็เอาก็ัานแต่ว่าได้อยู่นะอยู่ผู้เดียวแบบกลางป่ากลางดงแบบนี้จ้ะอยู่ไปเนาะอยู่ไปอยู่ผู้เดียวบ่ผู้เดียวกับตะวันบ้าแล้วนี่แล้วบ้าแล้วบัดถาเบิ่งเนาะ แต่เบิร์ผมมันแล้วนี่แล้วแล้วถ้าเบิ่งแบบมันแล้วตอนนี้มันยังว่าวได้เนาะทำไรมันว่าวไปก็ได้แค่ว่าวเนาะมันยังว่าวไปจะซื้อผู้คนยังแล้วว่าแล้วเลยก็เออจะมาอยู่มานอนแล้วก็ขีค่อยไปให้แล้วค่อยปืนไปแล้วเจ้าก็อยู่กลางฟางนรแบบนี้ย่างไว้กัพอเปิดพันลมชะได้แล้วตะกี้เปิดไรตะกี้เปิดผันลมรับผันลมได้ตะกี้สิ่งอะไรตะกี้ดยได้ มันกลับตะกี๊ก็เฮ็ดบ่ได้เนาะโชว์ขมือนี่ก็เริ่มจักอันนั้นโตเองแล้วอ่าเริ่มได้แล้วอือ่ากําลังิงย่อได้นะอืมได้ไดเนี่ยนี่ลูกางนั่งยองย่อยังเจ้าของก็พอจับพอายได้เล็กน้อยๆเออกันมีมีหยังอเอามือโนคนเราก็จับไนี่กเาไปแล้วก จับสาไปยังแต่ไปบัดแต่เนอะแต่ว่ายังคึงแบบแข็งยังบกแข็งๆปันไดหมแข็งงปันไดคอยไปค่อยมาได้เนาะถุๆไทยๆยังได้อยู่ถ่านหมอนยังอาการยังยังยากแย่อยู่กันยังแบบแข็งๆปันใดพี่น้องเนาะแต่ว่าแต่ยังสู้ถือว่าใจเราสู่ชุดยอดพี่น้องเาใจเราเนี่ย สูอะไรอยี้หรอพี่น้องค่อยพยายามไปท่านหมอความพยายามอยู่สำหรับความสำเร็จอยู่ที่นั่นเลยท่านหมอเจ้ะพยายามพยายามต่อไปเรื่อยๆมันหักจีสุดที่นั่นรับไปเพียกับปไลาเลยอย่างนี้นี่กองงบกองงบใหญ่กินมะกี๊ก่อนแล้วทำหมักแต้งแล้วมันทอด นี่แหละพี่น้องต้องทานมออยู่ยายากอะไรกินยาละยาอะไรคุม,ม <า S 1> เมอร์ในอัดประเด็นที่ฮาอยากถามกินยาอเฉ่าะคุมเมอรประเด็นนี้วายาหลวงม่ได้กินกินพื้นเมืองกิน,นยาพื้นเมืองตุ<อ>๊บโอ้โหคา่าคูเซิงใครจังวหวะมือมีความือจังหวะพอพอได้หับใจพอได้บรรเทาอพอได้บรรเทาบรรเทาลงไปว่ายาโหเซิงใครไปสิดา ก็เง็บเง็บได้เลยมืมันนี่ก็รุดดลงมาแล้วกินยาแล้วมันเค็งแค่ไหนบ้านนี่กับฤตี่สานหรอกแต่มันก็ดีอีกแบบนึงเนาะเขาก็ดีแค่นี้เขาก็กินแบบอันนั้นแน่น้อยนึงมีอะไรอีกเนาะทางทานหมอเพิ่นก็ได้หรือว่าอาการเพิ่นยัง อ๋อแน่อยู่พี่น้องแต่ว่าเ<ม>พิ่นก็ดีใจที่ว่าเพิน่นสิได้เจ้าน้ำช้างได้ที่ดินเนาะเป็น<อ>ยังท่านหมอขอถามเอาเนี้ยประเด็นที่เฮาอยากถามว่าเป็นยังอยู่คนเขาจะมาให้เราอยู่อยนะู่หวหน้าเออมันเป็นอย่างเขาชื่อกันนัวว่นแหละว่าเจ้าเขาบพรว่าโลกดินกันคายกันหมดเลื่อยๆแล้วขเขาเบ่จักนะบ่จักเราว,ว่าความจริงนะครับว่าเป็นอะไรท่นี่ไ<ม>อ้เนาะผร้เจ้าเขาว่า โบแมนดินแทนหมอตั้งอันนั้นนละเออดินผมบอ่ามันเป็นดินเสาแขวงเออคอยขายให้เจอสานั้นเขาเอาความจริงได้นี่ขายให้เจอสองเมตรนะวันนี้แต่มันมีปัญหาเนี่ยแหะเข็มนมีปนญไม่ล่ะอยากเอาอายากให้เปลี่ยนปัญไมให้ผู้อยู่ก็อยากสบายนะหม,มวันอยากให้มีปัญหาหลา,หามนมาอยู่นี่ก็อยู่ บม่ยังอไงมันมีปัญหาเนาะวันนี้มัญหาจอบ้านมันมีปัญหาภายหลังแล้วมันสขี้งะอันวันนี้มัญหาจอบ้าดจมเงินอาจจะม้องวันี้มันหาเงยเขาพูดอยู่สบายอยู่สบายไปสบายนอนสบายตื่สบายนะท้อท้อโม่ผิดบ้านผ่านเมืองเนาะใครกว่าหาคิดผิดบ้านผ่านเมืองแบบว่าตัวนั้นกันยากตัวนี้กันยากเอี๋ยวมันชดเศษใส่ลำหลังไอันนี้เล่นยังกับเพราะใจเบิสถูกสิ่งสุ่อย่าง ่ไดทิดป้านันเมืองวไดว่าวเมื่อกคนนั้นตัวนี้บ่เขาอยู่ไปตะเฮาอยู่ตล่ายังยังไม่ัหมอคนนี้เลยนยูดสมอยู่ได้เอาแล้วบ่บ่ก็ใช่ยืดได้เลยนะนี่แหละพี่น้องเนาะยื่สมอยู่ได้เนาะใส่แล้วแต่ยื่ใส่สบายใจและอยู่ไปเนาะ่าใจ บ่ามูงว่าเก็บหมดสั่งกับเอาออกมาอยู่นี่นี่โอ้หลายปีแต่ตัวไหนก็ได้มีความผิดความเดียวเลยบ่าได้ผิดบ้านผ่านเมืองเขาอยู่อยู่ไม่ชำ蒿อยู่ได้เนาะอยู่ได้อยู่ไปวันวันอยู่ไปวันวัน ได้ย in ินข่าวว่าสาวตงงอนมาหาบมโม่ชาวเออมาเอมายังนี่เรามาวันไรเรามาเอกรับเรามาเนนเลยเรากะไรขียวเรามาจูงแทนหมอดอกเราเราไม่จูงจะเสียวกับาบ่เราบหุเราันมาล้เอาจะเสียวบ่ บนใดแลเอาทำนี่เลยยาแลยบุกบวกางเอาไปาบุกบางอยู่ไปพอดียาเนาะพอดียาอเดี่วลูกเจ้าขีดเห็นจต่ยามาลูกหลานขีดเห็นจต่มาอยู่น้ำก็ได้เนาะได้อืมบัทานท่กน้องบทานแบบนม่แันน้องเลยทานผนหมนก็ได้คนมาจะค้นชางเจ้าน้ เกิดสามคนมีใจเฮากับไปข่าวมาอัปเดตทานหมอกระโดดเลยเห็นแต่บอว์ดและถ่ายวาชิมาหายำมใดกันไม่ค่อยมีเวลาอีมไม่ไี้มีโอกาสบุญฮอดจอดถึงทานหมอเออแบบนั้นยูนี่นะเป็นอย่างไรเป็นอย่งนี้นะอยู่ในดินในดอนเจ้าของเลยเนาะอิด่นเลือดเละ นอนเกียบแถวนี้ก็นอนแล้วเนาะนอนไม่ได้เกมากว่าเจ๋งมากก่านอนกับนอนริๆเลยแถวนี้แลดับเบนไปอยู่นพื้นครง่ายไปอยู่แลวกไม่ได้เเลยนอนน่นรับอยู่กล้างบ้านง่บุงแล้วก็เชื่อบทีเลยทีนอนบทีลูกีหลานบทีไปจก้เขาซอยกับชมเขาซอยได้เนาะเอาบีลูกีหลานทีงทีอนได้ มีไอ้น้องแห้งแล้วเนาะแล้วแล้วตายเถิงเขาไปเผาแต่เถิงเขใช้เยอะเขาจะเผาแล้วก็ผังช้ำนะจำเป็นนะเขาบอกมีเขาให้ผังจได้เนาะคนมีได้เขาอย่างไรเผาเห็นบอกมีให้คนกินเนี่ยอยู่ในกินบ่มีอย่างห้อยสายไปปรับเขาไปผังปุบปรับแล้วบททันเขาค้ำมันเบิดแล้ว

ทางสร้างทางสร้างให้ท่านหมอพี่นองโอ้ยนี่แหละพี่ลองนี่ออกับพวกไก่เซ็ตแมสพี่้องอยู่กลางป่ากลางดงไก่พีประช่านัำนแน่พี่้องนี่แหละรถคนทาำทาง dù phải dù cá nhân của mình thì nó lại đó làm bỏ đây Để... Cái này gặp học của mày thì nó con này con xe con tí tá mày nữa đó thì nó là hay làm chạy nó lấy cho phụ trang thịnh làn hao cái này gặp... thì nó Thế sao bắt đi lấy sạc bài đi sạc bài đi sao